สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม nostale นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำไอเทมที่ควรมีก่อนเก็บเลเวล Champion นะ ก็ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยยิ่งต้องรู้เลยนะครับสำหรับใครที่เคยเล่นมาก่อนแล้วก็มาดูซ้ำอีกก็ได้นะครับ เพื่อทบทวนความรู้ของเราเนาะอ่าเดี๋ยววันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่สิ่งแรกที่ควรมีเลย นั่นก็คือแฟชั่นเซ็ตนะครับ อ่า พวกแฟชั่นเซ็ตเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ที่ช่วยเพิ่มเลเวล Champion ของเรานะครับ ก็จะมีตามที่เก้นแนะนำไว้เลยนะครับ แล้วก็รูปต่างๆนะครับ เก้นจะใส่ไว้ในอัลบั้มนะครับ ในแฟนเพจ Facebook ของเก้นนะครับ ก็คือไฮเก้นนั่นเอง เพื่อนๆไปกดดูช่องอัลบั้มได้นะครับ ก็จะมีรูปภาพเกี่ยวกับเกม nostale นี้แหละนะครับ เป็นไกด์เนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันที่แฟชั่นเลยนะครับ แฟชั่นก็จะมีหลายแบบนะ ในเกมนี้ปัจจุบันก็มีหลายเซตมากนะครับ ก็เก้นจะแนะนำให้ใช้เป็นเอ่อ Summer Costume Set นะครับ ที่ได้ Champion อี เอ็กซ์ พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะว่าเซตนี้เนี่ยมันราคาดีนะครับ ราคาถูกแล้วมันอยู่ในกรงล้อนะครับ ทำให้เซตนี้เนี่ยราคาถูกนะ แล้วก็เวลาเราตี monster ที่เลเวลมากกว่าหรือเท่ากับเราเนี่ย ก็จะตีแรงขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีงบหน่อยอาจจะใช้เป็นเซตเอ่อนักบวชนะครับ ก็จะได้ อี พี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ว่าเซตนักบวชเนี่ยมันเป็น meta ใหม่นะครับ ก็คือมันเพิ่งมาใหม่ราคาก็เลยอาจจะสูง แต่ว่าถ้าเกิดตอนช่วงที่เพื่อนๆมาเล่นเนี่ย ถ้าราคามันถูกก็ซื้อมาใส่นะครับ เพราะว่ามันดีที่สุดนะ แล้วรองลงมาก็จะเป็นพวก Dino Rocket อะไรอย่างนี้นะครับ อ่าที่เก้นจะแนะนำก็จะมีเซตด็อกเตอร์อ่ะ เซตด็อกเตอร์อาจจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แชมเปี้ยนนะครับ แล้วก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ อี พี หลัก แต่ว่าเซตนี้นะครับจะตีดูดเลือดด้วยเนาะ เซตที่เหลือก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้เลยนะครับ อืม ตามงบของเราเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดใครมาเล่นใหม่เลยแล้วไม่อยากลงทุนเยอะก็แนะนำเป็นเซต summer นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีงบเยอะนะครับ ก็แนะนำเป็นเซตนักบวชเลยเนาะ สำหรับแฟชั่นก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูแฟชั่นอาวุธนะครับ ก็จะมีเลเซอร์ช็อกโกแลต แล้วก็ steampunk นะครับ เลเซอร์เวลาตีนะครับ ก็จะมีโอกาสดูดเลือดจาก monster ด้วย ทำให้เราประหยัดยานะ แต่ว่าเลเซอร์เนี่ยน่าจะแพงกว่าเพื่อนนะครับ แล้วก็จะมีช็อกโกแลตที่มี damage เสริมจากเงานะครับ เวลาที่เราโจมตีก็มีโอกาสติดนะ ส่วน steampunk เนี่ยจะใช้ในการลงบอสหรือคอนเทนต์ end game อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราตี monster ที่เลเวลมากกว่าหรือว่าเท่ากับตัวละครของเราเนี่ยมีโอกาสตีแรงขึ้นนะครับ ส่วนปีก steampunk เนี่ยก็จะเป็นปีกเดียวนะครับที่มีเอฟเฟกต์บวก อี เอ็กซ์ พี ส่วนแว่นตาผึ้งนะครับ สามารถใส่ได้กับทุกเซตแฟชั่นเลย จะบวก expchampion ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นของเสริมนะว่า แล้วแต่ว่างบเพื่อนๆจะไปถึงหรือเปล่า ถ้ามีงบก็ซื้อมาใส่ได้นะครับ ไอเทมต่อมานะครับ ก็คือสัตว์เลี้ยงนั่นเอง ก็คือเก้นแนะนำเป็น เอ่อ แค่ Baby Panda กับ Otter นะครับ เพราะว่ามันสามารถรวบ monster ได้นะครับ เราก็จะเก็บเลเวลได้ง่ายขึ้น เก็บเลเวลได้ไวนะ เดี๋ยวเก้นจะสอนวิธีใช้ด้วยนะครับ ตอนที่เราเก็บเลเวลเนาะ ซึ่งมันดีมากๆ ส่วนสัตว์เลี้ยงทางเลือกเนี่ย เก้นก็ใส่ไว้ให้เป็นทางเลือกนั่นแหละ แต่จริงๆ ถ้าให้แนะนำจริงๆก็ Panda Otter มันดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าน้องสามารถรวบมอนได้เนาะ อืม แล้วก็เก้นคิดว่ามันใส่ยาวได้อะมันเก้นก็ใช้ยาวจนท้ายเกมเลยนะครับสำหรับ Panda เนาะ เออ ก็แนะนำเป็น Panda นั่นแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครงบไปไม่ถึงจริงๆ จะใช้ Otter แทนก็ได้นะครับ อย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือ partner partner นะครับ ก็แนะนำเป็นเอลกับเอ่อ Prototype นะครับ เพราะว่าสองตัวเนี้ยใช้ยาวยัน end game เนาะ เพราะว่าน้องเนี่ยจะใช้ในการลงบอสด้วยนะครับ อย่างเอลก็จะบวกพลังโจมตี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วน Prototype เนี่ยก็จะเหมาะกับนักเวทนะครับ หรือว่านักดาบก็ได้ จะบวกเปอร์แฟรี่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้วก็ที่เหลือก็เป็นทางเลือกนะครับ ถ้าให้แนะนำเกนก็แนะนำเป็นพวกเพอร์ติก็ได้นะครับ อืม เพราะว่าน้องก็จะบวกแชมเปี้ยนเยอะหน่อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้า buff S นะครับ แล้วก็สำหรับ เอ่อ partner สายเวทนะครับ ก็จะมียูนะ ซึ่งมันดีนะครับ เพราะว่าน้องยูนะเนี่ยสามารถ heal เจ้าของได้นะครับ แต่ว่า อี พี Champion ที่ได้กับเลเวลหลักเนี่ยมันก็จะได้น้อยเนาะ แต่ถ้าเกิดใครมีงบเลยก็ใช้เป็นเอลนะครับ อาจจะเปลืองชุบรีพาร์ทหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้เป็นพวกสัตว์เลี้ยงคุกกี้นะครับ ที่จะเป็น partner เพอร์พานะครับ ก็จะประหยัดเอ่อชุบพาร์ทได้เยอะเนาะ อืม อย่างตัวที่เก้นใส่ก็เป็นเอ่อเพอร์นะครับ น้องก็จะถึกหน่อยเพราะว่าเป็นคุกกี้เนาะ อ่า ก็จะบวกแชมเปี้ยน อี พี ตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเยอะที่สุดแล้วนะ เพื่อนๆก็ลองเลือกใช้ตามงบได้เลยนะครับ อืม แต่ก็จำเป็นนะ partner จำเป็นสุดๆนะครับ เราจะได้ประหยัดเวลาในการเก็บเลเวลเนาะ แล้วก็อย่าลืมประดับแล้วก็กันธาตุนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ประดับก่อนละกัน เรามาติ๊กช่อง Accessory ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสร้อยคอก่อน ก็แนะนำให้เป็น เอ่อ เลเวล เจ็ดสิบสี่ ละกันนะ ก็เก้นจำไม่ได้นะว่ามันหาได้จากไหนนะครับ แต่ก็ซื้อเอาใน North Bazaar นี่แหละนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเริ่มมีประดับแล้ว อ่า แล้วก็คลิปวิธีการทำประดับอะไรต่างๆนะครับ เก้นเคยทำไกด์ไว้แล้วนะ เพื่อนๆสามารถกดดูในช่องได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีกันธาตุเนาะ กันธาตุเนี่ยแนะนำเป็นสองเซตเลยก็คือ Blackstone แล้วก็ เอ่อ ซีวิลนะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะใช้อะไรเลย เนาะก็เน้นที่ว่ามันซ้ำห้าละกัน นะครับ อืมเหมือนจะไม่มีตัวอย่างเนาะก็คือ อ่าถุงมือซ้ำห้าเดี๋ยวเก้นลองดูซิว่ามีตัวอย่างไหม นี่นะครับอ่าถุงมือ เพื่อนๆก็สามารถหาซ้ำห้าได้เลย มันจะต้านทุกธาตุนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ มีรองเท้าด้วยนะ นี่นะครับ ถ้ารองเท้าซ้ำห้าก็จะต้านทุกธาตุ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แล้วก็ ซีวิลนะครับ อ่ะ ซีวิลเนี่ยก็จะใช้ดีใน Act เจ็ด เนาะ มันจะต้านธาตุน้ำกับมืดเยอะนะครับ นี่น้ำกับมืด เพราะว่าถ้าเราไปเวลพอหลุดผ่านอะไรเงี้ย monster มันก็จะเป็นธาตุน้ำกับธาตุมืดนะครับ ก็จะใช้เป็นซีวิลก็ได้หรือว่า Blackstone ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ มือเท้าลานเนาะ นี่นะครับ มันก็จะต้านไฟกับมืดนะ อันนี้ก็ เอ่อพิมพ์ว่า Master นะครับ นี่นะครับ ก็จะต้านไฟกับมืดนะ แล้วก็เราสามารถแลกได้ฟรีทุกวันนะครับ โดยใช้ค่า reputation เนี่ยไปแลกเนาะใน Arena นะครับ ไป เดี๋ยวเราพาไปดูก่อนหน่อยหนึ่งละกันนะครับ อันนี้จะเหมาะกับ Act หก นะครับ เพราะว่ามอนจะเป็นธาตุมืดกับไฟเนาะ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็เลือกเอ่อ reputation เป็นรองเท้านี่นะครับ ก็สามารถแลกมาซ้ำได้เนาะ อันนี้เป็นแบบซ้ำศูนย์นะครับ ก็ซ้ำสักสี่ซ้ำสักห้าอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ เอาตามกำลังทรัพย์ที่เรามีเนาะ โอเคครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเลเวลแปดสิบห้าแล้วจะเริ่มการเก็บเลเวล Champion เนี่ย ก็ จำเป็นที่จะต้องมีตัว buff แล้วนะครับ ก็เกณฑ์จะแนะนำให้ทำตัว buff ก่อน สาม ตัวก็คือ White Keeper Holy Mage แล้วก็ Crusader นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆก็ค่อยๆทำขึ้นมาเนาะ แล้วก็อย่างที่เก้นเคยเตือนไปว่าเกมนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเล่นหลายจอนะครับ ถ้าเกิดว่าเล่นจอเดียวเนี่ยมันสู้ชีวิตมากนะครับ อืมอาจจะท้อ ไม่น่าอาจจะเก้นคิดว่าท้อแน่นอนอ่ะถ้าเล่นจอเดียวนะครับ ยังไงก็แนะนำให้เล่นหลายๆจอนะครับ อืม เนาะเพื่อนๆก็ถ้ายิ่งมีตัว buff มีนั่นมีนี่เนาะไปทำคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยก็จะได้เงินเยอะด้วยนะครับ แล้วก็จะแนะนำวิธีการฟาร์มนะครับก่อนไปเก็บเลเวลเนาะก็แนะนำให้ลง ไอ ซี นะครับหรือว่า Instant Combat อันนี้คือเก้นเคยทำคลิปไว้หลายคลิปมากนะครับในช่องนะให้เพื่อนๆกลับไปดูตรงนี้เนาะก็พอเพื่อนๆลงเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะได้รับเป็นยามานะครับ ก็จะเป็นยาสีนะครับอ่าถามสีนี้เนาะ แล้วก็ยา วี บี นะครับแล้วก็ได้เป็น Full Moon แล้วก็เป็นขนด้วยนะครับอ่ะอ่ะมันกดไม่ได้เดี๋ยวเอาเป็นยาก่อนละกัน นะครับอธิบายเรื่องยาก่อน นะครับก็จะได้เป็นยา เพิ่ม Attack สิบเปอร์เซ็นต์ Defense สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอช พี เอ็ม พี สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อืม ก็คือแบบดีมากๆนะครับ ยาสีใช้ในการเก็บเลเวลเนาะ ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่จะเก็บเลเวลเนี่ย ก็แนะนำให้ลง ไอ ซี เพื่อหาตังค์นะครับ แล้วค่อยไปเลเวลเนาะ มันก็จะโหยถ้าเรามีตัว buff เนาะทำตัว buff ทำหลายๆจอไปลง ไอ ซี เงี้ย ก็จะได้รับยานะครับในการเก็บเลเวลเนาะ แล้วก็จะมียา วี บี ด้วยนะครับ ซึ่งเอาไปทำยาเต็มนะ เดี๋ยวเก้นจะสอนวิธี craft ยาเต็มนะครับ อืม แล้วก็ได้ขนกับ full moon ด้วยเนาะ เอาไว้ในการใช้บวกการ์ดนะครับ ซึ่งเก้นเคยทำไกด์ไว้แล้วแหละเนาะ ไกด์บวกการ์ดนะครับต่างๆ อันนี้ก็อยู่ในอัลบั้มในเพจของเก้นได้เลย เพื่อนๆก็ไปกดดูนะครับ เดี๋ยวเราจะแนะนำเรื่องการ์ดเนาะ แต่เอาเรื่องยาก่อนละกันนะครับ อ่ะ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับ ลง ไอ ซี ต่างๆมาแล้วเนาะ มาหาดรมิกได้นะครับ แล้วเรามาเลือกแบบว่า craft เนาะ มันจะสามารถ craft ยาเต็มได้นะครับ ก็อันเนี้ยเราก็จะเวลากดนะครับ เลือดเราก็จะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้ตั้งแต่เราจะเริ่มเก็บเลเวล Champion เนี่ย ก็เริ่มกดยาเต็มได้แล้วนะครับ อ่า วัตถุดิบก็จะใช้เป็นพวกขวดน้ำนะครับ ต่างๆนะครับ Magic Potion อันนี้ก็มีขายที่ดรมิกเลย แล้วก็ปลาแมคเคอเรลนะครับ หรือว่าปลาทู น้องก็สามารถตกได้นะครับ จากมินิเกมเลเวลสามถึงเลเวลห้าเนาะ เป็นมินิเกมตกปลานะ ซึ่งเก้นอ๋อไม่มีตัวอย่างมาให้นะครับ อ่า แต่ก็แนะนำให้ซื้อเอานั่นแหละ อืม หรือว่าใครถ้าอยากตกเองจริงๆ ก็เดี๋ยวเก้นจะทำไกด์ให้นะครับ อ่า เราสามารถซื้อได้ที่ฝากขายนั่นแหละ พิมพ์ว่า Mackerel ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกช่องแบบ เอ่อ consumer item เนาะ ก็จะเจอเลยนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อเอานะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นจริงๆ ก็ไว้เดี๋ยวเก้นจะทำไกด์ให้ละกันนะครับ นี่เลยก็อย่าลืมมาวาร์ปเนาะ เอ้ย มา มา craft นะครับ ทำยาเต็มไว้ แล้วก็อย่าลืมซื้อเป็นชุบลีชุบ partner นะครับ ใช้ในการเก็บเลเวล ใช้เยอะเหมือนกันเนาะ ก็อย่ามาลืม อย่าลืมมาซื้อนะครับ ซื้อที่วาร์ปจุดด้วยเนาะ ที่กับจุดอันนี้ก็ต้องเริ่มซื้อแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับไอเทมที่ต้องมีก่อนเก็บเลเวล Champion เนาะ อ่า ใครจำได้บ้างนะครับ ก็จะมีอะไร ชุดแฟชั่น สัตว์เลี้ยง partner ตัว buff นะครับ เริ่มหายามากดนะครับ ต่างๆนะ คือตอนคลิปเนี่ยตั้งใจจะสอนลาก Act หกเลย แต่ว่าสรุปพออัดจริงๆ คลิปก็ยาวแล้วนะครับ ก็จะเป็นคลิปแยกละกันนะ เป็นแนะนำไอเทมที่มีที่ควรมีก่อนเก็บเลเวล Champion นะครับ อ่ะ จริง มันสำคัญมากจริงๆนะทุกคน เออ ถ้าเกิดว่ายิ่งเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย ยิ่งต้องรู้นะครับว่า เอ้ย ก่อนจะไปเวลเนี่ยต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะ เพราะว่ามันใช้เยอะจริงๆนะครับ เอ้ย แกลืม คูณสอง แล้วก็ทาโร่นะครับ นี่ อี พี คูณสอง นะครับ มียา เอ่อ อี พี Potion ด้วยเนาะเดี๋ยวเก้นพิมพ์ทาโร่ให้ด้วยละกันนะ แล้วก็ไกด์ของพวกทาโร่ต่างๆ เก้นเคยทำไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆไปกดดูได้เลยเนาะ ที่ช่องของเก้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าทาโร่คูณสองแล้วก็ยาสีนะครับ เพิ่ม อี พี เนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ นาทีนะครับ ก็ต้องมีพวกนี้ด้วยเนาะ เออ แล้วก็ Fairy Boost ใช่ Fairy Booster อันนี้ก็จะเป็นเพิ่ม Per Fairy ของเรานะครับ นี่ อันนี้ต้องกดด้วยเนาะ จะได้ damage เพิ่มขึ้นนะ ตอนเก็บเลเวลนะครับ แล้วก็มีคูณสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ จะทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยวิ่งไวนะครับ แบบปืดปาดเลยนะครับ เดี๋ยวเก้นจะสอนทุกอย่างวิธีใช้ตอนเริ่มเก็บเลเวลเนาะ เป็นคลิปเริ่มเก็บเลเวลนะ แต่อันนี้จะเป็นคลิปแนะนำไอเทมก่อนนะครับ ก็คือแนะนำไอเทมไปก่อนนะครับ ยังไม่ได้สอนใช้นั่นแหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ่อไอเทมที่ควรมีก่อนเก็บเลเวล Champion นะ ถ้าเกิดว่าใครชอบ Nostale นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเก้นด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ ก็จะเริ่มสอนเก็บเลเวลแหละ เริ่มตึงแล้วนะครับ อ่ะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย